แตงหมดแล้ว ไปกินลูกชิ้นย่างก่อนจะมาทุกวันเสาร์ มาถามทำไมมีน้ำมันใส่น้อยจังบอกอ๋อมันเป็นน้ำมันทอดแล้วต้องใช้ทิ้งวันต่อวัน
น้ำมันใหม่ๆ
เพราะว่าเราขายกับยอดรายการเรา พลาดไม่ได้ มันจะไปไว ไปแต่งมัน แดงแป้งมันจะโป๊ะโป๊ะอย่างเดียว
เคยเห็นที่ว่าทอดแล้วมันกระเด็นออกมาเนี่ย
นั่นขาวแดงแป้ง
อ๋อใส่แป้งเยอะนะ
ใช่ แล้วขาวแดงปลาเนี่ยมันจะค่อยๆแตกของมัน
ครับ
เพราะมันจะมีเนื้อปลามากกว่าเนื้อแป้ง ลูกมันจะเล็กกว่า แตงซื้อมาเมื่อเช้าหมดเกลี้ยงแล้วลง แตงก็แพงเหลือเกิน
รถมา